มาช่วยอุดหนุนนะครับพี่ๆครับอ่ะ
งานไม่ใหญ่งานไม่ใหญ่งานไม่
เดี๋ยวที่เจจะหาค่าตัวฮะขายออกไม่หมดฮะ เดี๋ยววันนี้รับหน้าที่เป็นพ่อเล้าฮะ
ได้เลย
งานไม่ใหญ่
ปล่อยน้องๆออกกัน
งานไม่ใหญ่แน่นะวิ
นี่คนนี้ก็น่ารักฮะนี่ไม่เคยเห็นเลยผมนะ
งานเล็กๆแต่งตัวง่ายๆสบายๆเนี่ยแหละค่ะ
จ้า
ไม่ต้องอะไรมากเลยค่ะ
น่ารักสุดหน้าตาบ้องแบ๊ว
สุดยอดมาก
นี่ นี่คนนี้ก็น่ารักเหมือนกันครับผมแดงไม่รู้สเปคใครฮะ
เล็กๆแต่งตัวง่ายๆสบายๆเนี่ยแหละค่ะค่ะค่ะ งานเล็กๆแต่งตัวง่ายๆสบายๆเนี่ยแหละค่ะ งานไม่ใหญ่แน่นะวิ งานไม่ใหญ่งานไม่ใหญ่งานไม่ใหญ่แน่นะ
คนไหนได้แล้วชี้เลยฮะ น้องจะได้ลงไปประจำรถนะครับเดี๋ยวได้หวดกันต่อครับในเบรกของทีมงานเอฟเจ็ดครับ
งานไม่ใหญ่แน่นะวิ
งานไม่ใหญ่แน่นะวี Let's go
แล้วก็น้องออยนะที่พี่อลังจองแล้วเดี๋ยวไปที่รถได้เลยน้องออยที่พี่อลังจองไว้แล้วนะฮะ วันนี้ทักทายเสียโจ้คิดเสมอด้วยนะฮะที่มาประจำซอยครับไป จี้ป่นไฟ ทิปรวมหนึ่งร้อยบาทฮะ หารโคละสิบแปดบาท
อ๋อได้ผูกสายสิญจน์ได้หมดแล้วเหรอ สุดยอดความรักการครับโซนหน้าเวทีครับ กับพี่พี่แนว วี พี ฮะ โรลไรเดอร์ไทย
ไอ้ไอ้รถคันม่วงมาจากทีมงานไหนรถคันม่วงอะ
พี่ตั้มมาคนไหน ทักทายด้วยครับเฮียแบนครับหนึ่งหกแปดครับนครนายกครับ เขาบอกเฮียแบนคนใจดีฮะจะแจกทิปที่เจกระจายอะเฮียแบนเราอะ
โอ้โหสุดยอดมาก วันนี้ได้มาแล้วหนึ่งล้านบาทนะฮะ
โอ้โหร้อยเดียว
หารกันดีเจแปดคนนะ
นี่เอาไปต่อยอดนะคืนเนี่ย ฝรั่งเศส
เดี๋ยวข้างหลังมีเล่นไฮโลเดี๋ยวไปทุ่มไอ้ทำทุนหน่อย
เยอะมากเอ้ย
เอาเดี๋ยวดีเจเบียร์ย้อมใจหน่อยฮะ อ่าน้องๆยังว่างพี่ๆไปจ้างได้นะครับผม
ลงมาแล้วนะครับน้องๆโยกเบาๆซ้อมมาก่อนนะฮะ
Three, two, one, go!
นี่ที่หลังเนี่ยเหลือแต่เบอร์ตองไงนะพี่ไม่สนใจกันเหรอฮะ เอาไปวาดลวดลายท้ายรถข้างรถได้เลยครับ
เอาไปเต้นเอาไปชงเหล้าไป entertain ที่รถได้เลยนะครับผม
คันม่วงเอาไหม
ขันม่วงหมดตังค์แล้ว
บอกหาทิปอีกสองร้อยได้จะได้จ้างโคโยตี้ไปเต้นรถตัวเองเลย
เดี๋ยวรอพี่ตั้มก่อน
<laughs> ว้าว น่ารักมากสาวผมสั้นนะสเปคใครไม่รู้
คิดซิคิดซิ
โอเค
วันนี้ทักทายเฮียแบนด้วยนะครับเฮียแบนหนึ่งหกแปดนครนายกนะฮะ แล้วก็ทักทายเฮียเหน่งด้วยนะครับสำหรับทีมงานไทยแม็กทุกท่านด้วยนะครับผม รอบนี้ต้อนรับเสียบอลเซอร์วิสด้วยนะครับผม ทีมงานบอลเซอร์วิสต้อนรับด้วยฮะ โคตี้บนเวทียังเหลือนะครับพี่ๆไปจับจองกันได้นะครับรอบละสามร้อยบาทฮะมามามาเร็วเหลืออีกประมาณสี่คนสุดท้าย
อ่า ดูความน่ารักน้องๆก็เต็มที่เลยครับพี่ๆครับแต่เบรกนี้มาจัดหนักไปเลย
จ้างไปเต้นจ้างไปจกได้นะฮะ
<laughs> จกจกนม
จกตังค์แล้วก็ให้ทิปน้อง
Yeah. Three, two, one. น่ารักครับเซ็กซี่ครับขี้เล่นสุดๆฮะ จัดไปเลย
ลิมิกโดยดีเจจุดแก๊งบดแก้วเยี่ย
เอ้ยเขามาไหมเนี่ย
งานนี้เขามางานที่แล้วเขาไม่มา
อ๋องานที่แล้วเขาไม่มาดิ
<laughs>
<laughs> ดีเจจัดไป Come on. Hey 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 hey. ว้า ยังเหลือเวลาในการจับจองน้องๆหน้าเวทีอยู่นะครับพี่ๆฮะ โอเค
การงานไม่ทำเลยนั่งเล่นแต่ TikTok ไถฟีดมันทั้งวันไม่ยอมนอนนอนนอน
ลีลาโชว์หน่อยเร็ว
แม่ยืนงงลูกทำอะไร
ติ๊กต็อก
ละมาดับตับแต่ติ๊กต๊อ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 ก อย่าปล่อยให้น้องเหงาอย่าปล่อยให้น้องลอยนวลชวนน้องไปเต้นที่รถนะครับสามร้อยบาทฮะ อยู่ที่บ้านเล่าเบียร์กับเพื่อนหมดเยอะกว่านี้นะฮะกับโคตี้สามร้อยพี่ๆควักไปจ้างเต้นได้นะฮะ
เวทีเอาคนไหนเวที เอาคนไหนทีมงานเวที เอาไปเต้นข้างในมืดๆอ่ะสุดยอดมาก
เวทีบอก
แบบจกได้เลย
เขาบอกกูซื้อน้ำกระท่อมกินหมดแล้วใช่ไหม
เออ
เอาเหลือสามคนนะ
ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอก
เข้ามาเช็คของเข้ามาสัมผัสใกล้ๆด้วยก่อนนะนี่น่ารักแน่นอนนะฮะ
ติดมันทั้งวันไม่ยอมนอนนอนนอนพอทำงานลูกทำตรงแม่ยินงงลูกทำอะไร
เอ เอาสามคนสุดท้ายครับรอบละสามร้อยมา
ติ๊กตอก ติ๊กตอกติ๊กตอกเฮ้ ตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอก เออ <laughs> ไอ้ไอ้จุกกำลังส่อง
อีกสามคนนะครับมีใครจับจองไปเจ้าของไหมครับสามคนนะครับผมสวยๆทุกนางวันนี้คัดมาเป็นพิเศษฮะ
ครับ อันนี้ยังไม่ได้เริ่มจับเวลาเลยนะฮะเดี๋ยวรอขายน้องๆออกก่อนเลย
อ่าอีกสามคนนะมีร้านไหนใจดีบ้าง
อ่า
อ่าพี่ช้างเอาไปครับพี่ช้างฮะ ช้างบอกว่าซาเอาไปเต้นนะครับพี่ช้างฮะ
เห็นเทื่อแรกก็ถือชะ
เดี๋ยวให้น้องรายงานตัวแนะนำตัวกับเพลงนี้ครับ
มักหลายวะ
อ่า
จักสิเฮ็ดจั่งใดย้านเขารู้จักท่าแท้แล้วรับบ่ได้นั่นแหละ
ให้สาวผมสั้นแนะนำตัวหน่อยบนเวที
แต่เจ้าตา
present ตัวเองเลยจ้ะ
คักอีหลีเบิ่งดีๆตรงสเปกหลาย
Yeah
เจ้าสิมักบ่น้อคนสักลายกินเหล้าเก่ง ป่านนี้ ขออนุญาตแนะนำตัว
แนะนำตัวโชว์เอลเลยจ้ะที่รัก เออ
อีหลีเอาจังสิขอจากสองนาที
โอเค
สิแนะนำตัว
จะได้
เป็นคนผมสั้นผิวขาวสักลายเต็มแขนอยากเป็นแฟนกับเจ้าสิได้บ่เมาแล้วหักอยากเจ้าเมียนสิได้บ่ดื้อตามอยู่ได้ เป็นคนดื้อดื้อ มึนมึนทั้งผู้ให้ย่านบ่ถึกใจย่านเจ้ารับบ่ได้ ย่านในสไตล์เฮาบ่สนกัน
Come on ควบมาได้ Yeah คนไหนคนไหนชี้แล้วไปเลย
อ่า อีกสองคนสุดท้ายครับสวยที่สุดในงานครับมาจับจองกันเลยนะฮะ